สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะหนิงก็อยู่กับลูกค้าคนพิเศษของเราค่ะ นั่นคือพี่เงาะนะคะ หรือพี่เพนจันทร์สวัสดีพี่เงาะอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่เงาะเนี่ยเรียกได้ว่ามาออกรถกับที่ เอ ที เนาะเดี๋ยวหนูขออนุญาตให้ทุกๆคนถอดแมสก่อนนะคะ เนื่องจากเราก็นั่งกันตามหลัก social distancing ประมาณหนึ่งนะคะ จะบอกว่าวันนี้พี่เงาะได้ข่าวว่ามาออกสองคันแล้วเป็นซื้อสดด้วย พี่เงาะซื้อรุ่นอะไรไปบ้างแล้วคะเนี่ย
รถกระบะ
เป็นวีโก้เนาะ
อืมแล้วก็มาสด้า
แล้วก็ คันใหม่เป็นมาสด้าสองนะคะ ไว้วางใจ เอ ที เนี่ยเรียกได้ว่าซื้อถึงสองคันเลย แล้วก็เป็นซื้อสดด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้หนูอยากสอบถามความประทับใจนิดนึงค่ะว่าพี่เงาะประทับใจอะไรถึงแบบมาไว้วางใจ เอ ที เลือกซื้อคันที่สองด้วยเลย
คุณภาพสินค้าดี
เรียกได้ว่าเราได้รถสวยถูกใจเนาะ
ใช่
นะคะ แล้วเรื่องของการจัดไฟแนนซ์หรือว่ากับแบบเหมือนการให้บริการต่างๆ service ของพี่ๆเป็นยังไงกันบ้างคะ
บริการดีนะ
บริการดี
เซลล์ก็ดีโดยเฉพาะหมิว
เป็นลูกค้าของพี่มิวนะคะ จะบอกว่ามาซื้อสองคันเนี่ยเป็นซื้อสดทั้งคู่เลย ทั้งกระบะแล้วก็เก๋งเรียกได้ว่ามาซื้ออย่างต่อเนื่องเลย เพราะฉะนั้นเป็นการการันตีค่ะว่าต้องมีคุณภาพสินค้าที่ดีนะแน่นอนนะคะ ถึงแบบไว้วางใจซื้อคันที่สองต่อ แล้ววันนี้มาทานอาหารที่คาเฟ่ด้วยใช่ไหมคะ เป็น voucher เนาะนะเป็นสิทธิพิเศษค่ะสำหรับคุณลูกค้าของเรานะคะ วันนี้อาหารเป็นยังไงบ้างคะพี่
อร่อยมากค่ะจนต้องสั่งกลับบ้าน
เรียกได้ว่าอาหารอร่อยเนาะจะต้องสั่งกลับบ้านเลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายหนูอยากให้พี่ๆฝากให้กับท่านผู้ชมที่กำลังแบบว่าหารถอยู่หน่อยค่ะ
ศูนย์นี้บริการดีนะ มาถึงปุ๊บแม่บ้านวิ่งถามเลยว่าเออ ติดต่ออะไรคะไอ้นู่นนี่นั่นพูดเพราะมาก
มีเรียกได้ว่ามีคน
ดูแล
ดูแลเนาะตั้งแต่เราลงมาจากรถเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ทางเซลล์แนะนำรายละเอียดตัวรถต่างๆดีไหมคะพี่
ละเอียด
แนะนำละเอียดดีเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่างที่พี่เงาะพูดไปตั้งแต่ตอนต้นเลยค่ะว่าคุณภาพของสินค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่เงาะประทับใจมากนะคะ ก็พี่ท่านไหนที่สนใจอยากออกรถนะคะ ลองแวะมาชมได้ค่ะที่ AT Carsale ของเรานั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เงาะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ